เอานะครับวันนี้จะทำราดหน้าให้ดูก่อนเป็นราดหน้าหมูแบบฮ่องกงเราจะต้องเอาหมูมาหั่นนะครับเอามาหั่นเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับนะมีมันหน่อยก็ดีครับนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอาใส่ใน ชามผสมนะครับแล้วก็ใส่แป้งมันเข้าไปสัก2ช้อนชาที่สัก2ชิ้นนะแล้วก็เอาน้ำมันหอย ใส่เข้าไปในนี้ไม่ต้องเยอะนะ ครับมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ หมักไว้ค้างคืนก็ได้นะครับ ผมล้างมือแล้วนะครับ ถ้ากลัวเป็นโคโรนาก็ความจริงแล้ว ต้องล้างมือให้สะอาดหรือไม่เช่นนั้นก็ใส่ถุงมือยางแล้วก็เนี่ยมันต้องหมาดๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ค้างคืนเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกน้ำมันนะครับเวลาเราจะทำ ราดหน้าเอาละ เสร็จแล้วนะครับก่อนอื่นนะผมจะเตรียมทุกอย่างนะที่ เส้นเนี่ยเราจะใช้เส้นของไวๆ จะเป็นรสชาติอะไรก็ได้เพราะเราไม่ได้ใช้ซอง ของเขานะครับเอามาผัดแต่เราเอาเส้นเพื่อความสะดวกไงเราได้ไม่ต้องลวก เอาน้ำ เดือดเดือดเนี่ยเทใส่เข้าไปเลย นะ เทไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้ราวๆ5 นาที เอานะครับเรารอ5 นาทีไม่ต้องให้มันสุกหรอกนี่คือกระชอนใช่ไหมเอากระชอนมาวางไว้ตรงนี้เพราะความจริงแล้วเนี่ยเส้นเนี่ยไม่ต้องให้สุกมากเพราะว่าเดี๋ยวเรามีราดหน้าจะใส่เข้าไปไง ก็เส้นเนี่ยลวกไว้อย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้ 2-3 วันเลยล่ะแล้วก็ เวฟจะกินราดหน้าทีไรผมจะทำหน้าราดหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็นี่เสร็จแล้วครับเนี่ย เราก็ได้เส้นละ นี่แหละพร้อมสำหรับเวลาเราจะไปทำราดหน้ากินกัน สิ่งแรกนะครับที่เราจะทำตรงนี้ก็คือลวกหมูในน้ำมันที่ไม่ร้อนมากแล้วหมูเนี่ยมันจะนุ่มมากเลยนะครับแต่ว่าน้ำมันต้องไม่ร้อนไม่ใช่ทอดนะครับใส่น้ำมันเยอะนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าทิ้งให้น้ำมันน่ะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แล้วถึงจะเอา หมูที่หมักไว้เนี่ย ลงไป ลวกเห็นไหมยังไม่ชือชาเลยแต่ว่าผมเนี่ย จะเอามันไปลวกกับน้ำมัน แล้วให้มันเป็นชิ้นๆบางๆแล้วแยกกัน ถ้าใช้ไฟแรงมันก็จะติดกันเพราะว่ามันมีแป้งใช่ไหมครับ รอให้มันเริ่มร้อนแล้ว นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันชักเริ่มเหลือบๆเหลือบๆนะ แล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะเอามันออก แล้วเสร็จแล้วเอาไปใส่ที่หลังอีกทีหนึ่งแล้วเห็นไหมเนี่ยดูแต่ละชิ้นสิ มันสวยแล้วก็ มันไม่ใช่สำหรับทอดความจริงแล้วเอาสูตรนี้ไปทำไอ้นั่นก็ได้นะครับไอ้นั่นก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็หมักแป้งแบบนี้จะออกมาอร่อยมากเลย แล้วก็ทอดน้ำมัน ยังไม่ร้อนก่อนเอาไปลวกน้ำมันก่อนแล้วก็ค่อยๆทอดไปนะครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับเห็นไหมพอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาเป็นแผ่นๆน่ากินไหม แค่นี้ครับผมจะไม่ให้มันสุกครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็ตัก ออกมาตรงนี้ น้ำมันนี่ก็ใช้น้ำมันอันเดิมไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับผมก็ เอามาใส่ไว้ในนี้เลย แล้วเดี๋ยว ผมถึง จะเอามาใส่ ในราดหน้าอีกทีหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มทำราดหน้ากันเลยดีไหม เอานะครับในกระทะเดียวกันยังมีน้ำมันอยู่นะครับ เราก็ เอาเริ่มก่อนของที่มันชิ้นใหญ่อะนะเพราะว่าราดหน้านี่ก็ต้องมีหอมใช่ไหมเดี๋ยว มันยังไม่ชูชาเลยเห็นป่ะเนี่ยนะครับ ก็เอาหอมใส่เข้าไปแล้วก็ เริ่มผัดหอมก่อน นะครับ แล้วแต่เรานะว่าเราจะใช้ผักอะไรบ้างแต่เนี่ยใส่หอมเข้าไปเนี่ยก็ทำให้มันหวานนะ หลังจากนั้นผมไม่อยากให้หอมเนี่ยมันสุกจนเกินไปนะเพราะเดี๋ยวจะต้องใส่น้ำซอสใส่อะไรต่างๆตอนนี้ผมก็เพราะผมชอบเห็ดผมก็เลยขออนุญาตใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะครับ ในราดหน้าของผมนะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อะไรแครอทอะไรใส่เข้าไปได้หมดอะนะครับแต่ต้องรู้ว่าอะไรมันสุกช้ากว่ากันเข้าใจใช่ไหมครับนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะ ผมก็ เอากระเทียมใส่เข้าไปเลย นะครับ เอากระเทียมบุบมาใส่เข้าไป น่ากินมาก เอาละ หลังจากนั้นผมก็เอา คะน้าผมชอบท่อนใหญ่ๆอะนะ คะน้าลงไปผัดเลย คะน้าเนี่ย ไม่ต้องให้สุกมากนะเพราะเดี๋ยว ผมอยากจะให้มันโดนน้ำมันนะครับ มันได้ไม่เปลี่ยนสีมันก็จะได้เป็นสีเขียว ตอนนี้ผมก็ขออนุญาต เท น้ำซุป นะครับ น้ำซุปหมูเข้าไปเลย ทีเดียวทั้งหมดเลย แล้วก็ต้มให้มันเดือด ต้มให้มันเดือดก่อน ก่อนที่จะปรุงรส เดี๋ยวผม ระหว่างนั้นก็ใส่พริกไทยขาวเข้าไปนิดนึงนะครับ น่า แล้วก็รอให้เขาเดือดซะก่อนนะครับ เอานะครับ ตอนนี้เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอชิมนิดนึง เพราะว่า ไอ้หอมเนี่ยมันก็จะทำให้ผักแล้วหอมแล้วก็เห็ดจะทำให้มีรสชาติที่หวาน โดยธรรมชาติของมันเอง เสร็จแล้วตอนนี้ ผมก็ใส่ นี่ หมูอ่ะที่เราลวกไปอ่ะเข้าไปในนี้เลย เห็นไหมเนี่ย ผมจะรอให้มันเริ่มเดือดอีกทีหนึ่ง วิธีการปรุงรสเนี่ยชิมซะก่อนนะครับ แล้วต้องปรุงให้มันเค็มกว่าที่เรานึก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันเข้าไปนะครับ ผมขอชิมก่อน ก็ แบบฮ่องกงเนี่ยนะ มันก็มีไม่มีอะไรมาก มีแต่น้ำมันหอยนะครับ ผมขอใส่น้ำมันหอยเข้าไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว นะครับ แล้วก็พริกไทยขาวนะครับ เอาให้เขาเดือดซะก่อนนะครับ พอเขาเริ่มกลับมาเดือดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือแป้ง เมื่อกี้เนี่ย คือ แป้งมันฝรั่งหรือแป้งมันฮ่องกงเนี่ยนะครับ ผมต้องเอามือ เข้าไป คลุกมัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันละลายหมดหรือยังนี่เห็นปะ เห็นนะ เนี่ยตอนนี้พอละลายหมดแล้วมันไม่เป็นก้อนแล้ว ผมก็ค่อยๆเทมันลงไปนะครับทำให้มัน ข้น อย่าเททีเดียวทั้งหมด นะครับเราอยากได้ข้นแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ผมขอใส่ นี่อย่างนี้ข้นพอยัง สำหรับผมยังไม่พอนะ เพราะว่า ราดหน้าฮ่องกงนี่มันต้องข้นนิดนึงนะนี่ไงเริ่มข้นแล้วนี่ เห็นป่ะครับ เนี่ยครับใส่ทีละนิด แต่มันต้องกลับมาเดือดนะ ไม่ใช่ไม่งั้น รสชาติก็จะกลายเป็นแป้ง พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาพริกไทยขาวใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ปิดไฟแล้วถึงจะใส่น้ำมันงา นะครับ แล้วน้ำมันงาเนี่ย ตรามังกรคู่จะดีที่สุดเพราะว่ามันหอมที่สุด แล้วปิดไฟเลยนะแล้วใส่น้ำมันงาเยอะๆนี่ นะพอแล้ว แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะได้ ซอสราดหน้าอันนี้ทำไว้เยอะมากเลยเอาเก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาอุ่นกินได้กับเส้นที่ก็ลวกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกเส้นความจริงจะใช้เส้นอะไรก็ได้นะครับแต่เพราะว่าผมใช้เส้นไวๆนะครับ แล้วก็เอากระบวยมาตัก แล้วก็ราด นี่ข้าวเย็นผมนะเนี่ย ครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ผักเผือกอะไรมากกว่านี้นิดนึง ก็ โกยมันมา แล้วก็ใส่ตรงนี้ครับแล้วผมก็ขอเช็ดจานนิดนึงเพราะว่า ทำอะไรเลอะเทอะนะ แล้วก็ ทำพริกน้ำส้มไว้ที่บ้านก็ได้หรืออะไรแต่ผมเนี่ยจะกินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยจบละ ทำง่ายมากทำด้วยหมูก็ได้ทำด้วยไก่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำด้วยเนื้อก็ยังได้แล้ววิธีหมักอย่างเดียวกันนะครับหมักเนื้อสัตว์อะหมักแบบเดียวกันเลยนะครับเอาละครับลองทำดูนะครับอร่อยๆนะครับ